ห้ามกินเบียร์เด็ดขาดนะเห็นเบียร์แล้ว อย่า อย่าให้เห็นนะ
อ่ะตามลงไปตามลงไปจัดการเร็วจัดการเร็วเร็ว
อะไรของเธอเนี่ย
เดี๋ยวฉันทำท่ารอนะ
ทำไม ทำไมเธอเป็นไร
พ่อจ๋าติโก
โอ้ย เธอก็พูดกับฉันซะแรงเลย
พ่อจ๋าติโก
ไปไกลๆไปพูดไกล
มือเธอเอามือ
ฉันเพิ่งอาบน้ำมา
เอามือเธอเธอใส่เสื้อไปก่อนนะเอ้ยเธอ ใส่แมสใส่แมสเออ
ถ้าเธอฉันก็กลัวเธอ ไม่ใช่เธอกลัวฉันฉันกลัวเธอเพราะเธอ
เธอแต่เธอต้องแต่เธอต้องจิตสเปรย์เพราะเธอน่ากลัวกว่า
เสี่ยงสูง เออ
ใส่โชคดีไปหน่อย
อาบน้ำ
ฉีดอีกไหม
พอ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 
นะนะนะ
พอ
ห้ามกินเบียร์เด็ดขาดนะ เห็นเบียร์แล้ว อย่า อย่าให้เห็นนะ
ทำไมอ่ะ
กินเบียร์ไม่ได้ ถ้ากินเบียร์นะ ตายเลยอะตายเลยนะ ถ้ามีผู้หญิงนะเมียจิกจิกเลยจิก
ๆ คุณพ่อมีมีตัวช่วยแล้ว มีตัวช่วยแล้ว มีบอกว่าจิกจิก
ถ้ามีแฟนนะไม่งั้นไม่งั้นจิกไม่งั้นตีเลยนะ
อ่ะตามลงไปตามลงไปจัดการเร็วจัดการเร็วเร็ว
อะไรของเธอเนี่ย อะไร
ห้ามมีฉาวเด็ดขาดไม่งั้นนะจิไม่งั้นนะไม่งั้นนะอดีอยากให้หลัง ให้หลังแดงเลย
อืมห้ามมีสาวเด็ดขาด
ไม่งั้นจิกหัวให้หัวไม่มีอยู่
จริงไหม
เดี๋ยวถ้าไม่มีงั้นฉันขอกินเบียร์นะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด
เอ้า ทำไมอ่ะ
เธอกินไม่ได้หรอกนะ
เอ้า
ขอเบียร์อยู่ในนั้น
อยู่ไหน
เบียร์สองอัน
อยู่ไหน
อยู่ในตู้เย็นงั้นงั้นก็กินน้ำไปก่อนนะ ขอโทษด้วยนะ
อืมขอโทษด้วย เขาให้กินน้ำ
เปิดประตูทิ้งไว้ยุงเข้าห้องเลยนะ
ให้ยุงมากัดเธอ
เออ เออ
เป็นที่จอยมาอยากจะฟังตัวเล็กๆ
อืม
นั่นแหละอยู่ห้องไปแหละ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง เธอฉันชอบเธอแบบไหนแบบไหนแบบไหนทุกคน
อุ้ยเล่นลูกคอด้วย
ถ้ามีเธอ จบแล้วไหนให้เอาปากกามาวง เธอฉันชอบเธอแบบไหนแบบไหนแบบไหนทุกคน